หนึ่งต่อศูนย์หัวดินไฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟสบายหัวดินเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับก็ต้องขอ ทั้งหัวดินไฟทั้งสบายหัวดินนะครับ ก็มาที่เดอแรงลูกนี้แก้มาก่อน สบายหัวดินจังหวะสองจังหวะสามขึ้นตบลูกนี้ สองแล้ว ต้นคอด้วย โอเคครับโอเคครับ การตัดสินของกรรมการถือว่าเป็นที่สิ้นสุด ครับผม สองต่อศูนย์ มาที่ตอนนี้ มาที่ โอ้โหบล็อกได้ดีจริงๆนะครับสำหรับลูกนี้ของสบายหัวดินสามต่อศูนย์ มาที่ลูกนี้โอ้โหตบฝังเลยนะครับเอาคืนสำเร็จสำหรับเดอะแรง หายข้อข้องใจเลยลูกนี้ เดอะแรงเป็นฝ่ายเสิร์ฟหนึ่งต่อสาม ลูกนี้เสิร์ฟไปแล้วสบายหัวดินจังหวะสาม มาที่เดอะแรงจังหวะสองตั้งแล้วก็จังหวะสามตบลูกนี้จังได้อยู่สำหรับสบายหัวดินแล้วก็ยอด แล้วก็เดอะแรงลูกนี้โอ้โห <laughs> สลับไปเลยนะครับเล่นคนเดียวสี่ต่อหนึ่งสบายหัวดินเป็นฝ่ายเสิร์ฟ จังหวะสองจังหวะสามขึ้นตบลูกนี้โอ้โห ออกนะครับลูกนี้ห้าต่อหนึ่ง สบายหัวดินจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ จังหวะสองว่ายังไงจังหวะสามยอดเบาๆยังได้อยู่จังหวะสามลูกนี้ตบยังได้อยู่จังหวะสองจังหวะสามลูกนี้โอ้โห ตบสุดยอดนะครับติดเน็ตหกต่อหนึ่งนะครับได้แรงออกจริงๆนะครับถึงจะไม่ผ่าน หัวดินไฟเป็นไฟเสิร์ฟหกต่อหนึ่ง
ไปทูไปไป
เอามาที่เด้อแรงตบเบาๆโอ้โห เอาละครับเน้นทิศทางดีกว่านะครับ บางครั้งความแรงอาจจะช่วยไม่ได้แต่ทิศทางนี่ช่วยได้นะครับ สองต่อหกเดอะแรงเป็นฝ่ายเสิร์ฟ สองต่อหก อย่างได้ ลูกนี้เอาละครับจังหวะสองจังหวะสามลูกนี้ตบ ทัชบอลออกไป <laughs> เจ็ดต่อสอง สบายวาดินจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟได้อยู่ตอนนี้มาที่จังหวะสามของเดอะแรงลูกนี้โอ้ ทัชบอล บอลบอลครับบอล ออกไหมครับเมื่อกี้ลงลงว่าออก อ๋อแปดเปลี่ยนเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านครับเปลี่ยนด้านแปดต่อสอง เปลี่ยนด้านนะครับเปลี่ยนด้าน กองเชียร์คอแห้งนะครับ โกศกโคตรคอแห้ง <laughs> เอาละครับมากันต่อนะครับเดี๋ยวให้กองเชียร์โอเคนะครับ สลับข้างกันก่อนนะครับสลับข้างกองเชียร์ยังไม่พร้อม อ๋อพร้อมแล้วครับ ว่ากันต่อในเซตที่สองบายวาดินเป็นฝ่ายเสิร์ฟแปดต่อสอง มาที่นะเซตโอ้โหลูกนี้เดอะแรง เก้าต่อสองนะครับจังหวะสามตบติดเน็ตสบายวาดินเป็นฝ่ายเสิร์ฟ มาที่เดอะแรงจังหวะสองจังหวะสามขึ้นตบลูกนี้โอ้โหตบได้สวยงามมากนะครับสามต่อเก้า เดอะแรงจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อ๋อแล้วครับวาดินโอ้โหตอนนี้โดนแบล็กเตะลงไปสี่ต่อเก้า ได้ได้เดอะแรงนะครับได้เดอะแรง กวางกรรมการนะครับกวางกรรมการลงฝั่งนี้ <laughs> ลงฝั่งนี้นะเมื่อกี้ โอเคนะครับอ่าสี่ต่อเก้าถูกต้องแล้วครับสี่ต่อเก้า ครับสี่ต่อเก้าถูกต้องแล้ว
เก้าต้องเก้าด้านนี้สี่
อ๋อสลับด้านอ๋อน้องก็ไม่สลับด้านแต่ว่ากรรมการโอเคครับสี่ <laughs> สี่ต่อเก้าอ๋อโอเคนะครับโอเค อันใดก็แนะนำกันไปนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วเริ่มสี่ต่อเก้าเดี๋ยวแรงเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เอาละครับลูกนี้ สิบต่อสี่นะครับโอ้สนุกสนานจริงๆนะครับคู่นี้ สิบต่อสี่สบายวดินเป็นฝ่ายเสิร์ฟจังหวะหนึ่งจังหวะสองจังหวะสามว่ายังไงลูกนี้ จังได้อยู่จังหวะสามตบยังได้อยู่จังหวะหนึ่งจังหวะสองจังหวะสามของเดอะแรงโอ้โห ติดเน้นนะครับลูกนี้สิบเอ็ดต่อสี่โอ้โห สุดมันจริงๆ ไปหัวดินเป็นฝ่ายเสิร์ฟจังหวะสามของเดอะแรงลูกนี้ตบได้สวยแต่ว่าหัวดินยังไว้ได้จังหวะสามแก้ไปก่อนจังหวะหนึ่งของเดอะแรงจังหวะสองของเดอะแรงจังหวะสามของเดอะแรงยังทัชบอลยังได้อยู่จังหวะสามตบลูกนี้โอ้ยังได้อยู่ ยอดโอ้ ห้าต่อสิบเอ็ดนะครับห้าต่อสิบเอ็ด สนุกสนานกันนะครับ เดอะแรงเป็นฝ่ายเสิร์ฟห้าต่อสิบเอ็ด จังหวะสามลูกนี้ยอดไปโอ้โหสวยงามมากนะครับ ตั้งแรงตั้งยอดนะครับสิบสองต่อห้า สบายหัวดินจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ยังได้อยู่สำหรับแรงจังหวะสามตบลูกนี้ทัชบอลนะครับบอกไปเอาละครับสิบสามต่อห้า สนุกสุดมันจริงๆนะครับ ทันนะครับทันสิบสามต่อห้า สบายหัวดินจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ยังได้อยู่ลูกนี้โอ้โห One point one ชิคเลต สิบสี่ต่อห้าบายหัวดินเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้จังหวะสองจังหวะสามจังหวะสามตบไปจังหวะหนึ่ง จังหวะสองของบายหัวดินแกมาก่อนมาที่เดือแรงจังหวะสองตั้งได้สวยจังหวะสามตบลูกนี้โอ้โหลงนะครับหกต่อสิบสี่นะครับเอาละครับ มาในสนามกันต่อนะครับ one point one ชิคเลตเหมือนเดิม มาที่บายหัวดินจะปิดเซตได้หรือไม่ยอดไปมาที่เดือแรงจังหวะสามลูกนี้ยังได้อยู่ ยังได้โอ้ ไม่ทันนะครับลูกนี้ เจ็ดต่อสิบสี่นะครับเจ็ดต่อสิบสี่ One point one ชิคเลตเหมือนเดิม มาที่ปลายหัวดินตบลูกนะโอ้ ตบได้สวยนะครับจบเกม สิบห้าต่อเจ็ดนะครับจับไม้จับมือกันด้วยนะครับนักกีฬานะครับนักกีฬาอย่าลืมนะครับจับไม้จับมือกันด้วยนะครับมิตรภาพเหนือกว่าชัยชนะนะครับจับไม้จับมือกันด้วยสิบ ห้าต่อเจ็ดนะครับ